ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 27 เมษายน 2565 ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวตมรรคศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะทาลนะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบถ10งดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5 โพชฌงค์7 อริยมรรคมีองค์8เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะเข้าถึงสรณคมและการสมาทานอาหารในกุศลศีล โดยเฉพาะมีการเจริญภาวนาด้วยการศึกษาพระสัทธรรมให้ถูกต้องถูกตรง ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ ผู้ที่มีการศึกษาพระสัทธรรมเท่านั้น จึงจะปฏิบัติได้ถูกต้องตามพระธรรมคำสอน และหากไม่เข้าใจให้ตรงแล้ว ก็จะปฏิบัติผิดได้ค่ะ ในการศึกษาพระสัทธรรม ทำไมต้องศึกษาอย่างละเอียด เพราะสิ่งเหล่านี้เราไม่เข้าใจมาก่อน แม้รูปธรรมซึ่งเป็นสิ่งที่แตกทำลายอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากเกิดด้วยเหตุปัจจัยนั้น หากไม่ได้ศึกษาพระธรรมคำสอนแล้ว เราก็ไม่สามารถจะรู้เช่นนี้ได้ค่ะ เราจะเห็นเป็นสัตว์บุคคล เป็นเราเป็นเขา และแน่นอนค่ะ อวิชชาซึ่งปกปิดความจริงไว้ทั้งหมดนั้น จะทำให้มีตัณหาเข้าไปประกอบ และที่ร้ายที่สุดก็คือมิจฉาทิฏฐิ โดยเฉพาะสักกายทิฏฐิ ซึ่งไปยึดสิ่งที่มีจริงทั้งหมดว่าเป็นของตน เป็นอัตตาตัวตน จึงเป็นที่มาของทุจริต เนื่องด้วยกาย เนื่องด้วยวาจา และเนื่องด้วยใจค่ะ แทนที่จะเกิดมาด้วยอำนาจบุญคือศีล ก็จะเป็นเหตุแห่งความทุศีล เกิดมาด้วยอำนาจบุญอันมีทานรองรับ ก็เป็นเหตุแห่งการเป็นผู้ตระหนี่ ไม่รู้จักแม้การให้ทาน แม้การรักษาศีลเหล่านี้ ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องร่วมกันศึกษาเพื่อให้รู้ชัดตามความเป็นจริง ทั้งในรูปธรรมและนามธรรมนะคะ เพื่อให้หมดข้อสงสัย หากไม่ศึกษาแล้วก็จะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราเห็นเรารู้กันอยู่นั้น ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่อัตตาตัวตนของเรา เมื่อเป็นอย่างนี้ไม่สามารถที่จะเข้าถึงความเป็นขันธ์ห้า ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทุกครั้งทุกคราว ไม่ว่าจะทางตาก็ตาม หูจมูกลิ้นกายและใจก็ตาม แท้ที่จริงเป็นการประมวลมาของขันธ์ห้า รวมถึงการเกิดที่เราเรียกว่าเกิดของลูกหลาน เกิดของน้องหมาน้องแมว แท้ที่จริงไม่มีใครเหล่านั้น แต่นั้นหมายถึงเป็นการเกิดของขันธ์ห้า และขันธ์ห้านั้นเมื่อเกิดด้วยเหตุปัจจัยก็ต้องมีการ ตั้งอยู่และดับไปเป็นที่สุดค่ะ ไม่มีขันธ์ห้าเหล่าใดที่จะตั้งอยู่ได้นานและเป็นไปตามประสงค์ จึงต้องร่วมกันศึกษาและเพื่อชี้ชัดลงไปให้ได้ว่าสิ่งที่เราเคยคิดว่าเป็นเรานั้นมันไม่ใช่ มันเป็นอะไรได้บ้าง เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ เป็นอะไรอีก เมื่อชี้ชัดลงไปในสัจจะ ซึ่งเป็นระดับแห่งปัญญาที่สูงขึ้นไปอีก ก็ต้องชี้ได้ว่านี้เป็นทุกขอริยสัจที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่าต้องกำหนดรู้ด้วยการศึกษาในลักษณะที่เป็นวิเศษลักษณะก่อน ต้องรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อมีลักษณะเฉพาะของมันของมันแล้ว อาจจะมีชื่อบัญญัติหลากหลายแตกต่างกันออกไป แต่เมื่อไหร่จะต้องทำปริญญา โดยญาตปริญญาและตีรณปริญญานั้น ต้องน้อมไปที่ลักษณะที่เป็นวิเศษลักษณะ เช่น ลักษณะของธาตุดิน มีความกระด้างและเข้มแข็งเป็นลักษณะ และเป็นที่ตั้งของรูปที่บังเกิดร่วมกันเป็นกิจ มีการรองรับรูปที่เกิดร่วมด้วยเป็นผลปรากฏ มีธาตุที่เหลือสามคืออาโปเตโชและวาโยเป็นเหตุใกล้ สิ่งเหล่านี้ละค่ะ เมื่อเราค่อยๆศึกษาทำความเข้าใจ เราจะเห็นว่าสิ่งที่เราคิดว่าเป็นก้อนของเรา เป็นแท่งของเรา เป็นรูปทั้งก้อนนั้น แท้ที่จริงแล้ว เป็นการประชุมรวมกันของรูปไม่ใช่รูปเดียว และแต่ละส่วนแต่ละส่วนนั้นก็มีลักษณะเฉพาะของตน นั้นที่เรียกว่าวิเศษลักษณะนั้นเอง ธาตุดินก็อย่างหนึ่ง ธาตุน้ำก็อย่างหนึ่ง แต่เมื่อบัญญัติออกมาโดยสมมุติ เช่น ธาตุดินคือผมขนเล็บฟันหนังไปจนถึงมันสมองนั้น ก็จะมีลักษณะที่เป็นวิเศษลักษณะโดยส่วนรวมก็คือลักษณะของธาตุดินนั่นเอง เมื่อส่องไปกลับไปกลับมา เราก็จะรู้ชัดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ประกอบกันขึ้นมา โดยอาศัยเหตุปัจจัย เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่อาศัยเหตุปัจจัย สิ่งนั้นย่อมไม่เที่ยง เป็นทุกข์และเป็นอนัตตา จึงสามารถใส่ใจทั้งโดยบัญญัติและโดยปรมัตถ์ในที่สุดก็จะส่องเข้าถึงปรมัตถสัจจะ ที่สุดนั้นก็สามารถเข้าถึงสามัญลักษณะ ซึ่งเป็นสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตานั่นเอง ความเข้าใจถูกด้วยสัมมาทิฏฐิที่น้อมไปสู่การศึกษาพระสัทธรรมอย่างมั่นคงและเข้าใจชัดว่าพระธรรมคำสอนนั้นไม่สามารถที่จะคิดเองได้แต่ต้องอาศัยการศึกษาที่ปฏิบัติอย่างละเอียดประณีตจึงสามารถจะเห็นลักษณะอันปรากฏเกิดขึ้นทั้งความไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตาของรูปธรรมและนามธรรมเหล่านั้นค่ะไม่ใช่จะนั่งคิดได้ซึ่งพระองค์ก็ได้แสดงไว้แล้วว่าธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้นั้นไม่ใช่คิดได้แต่เป็นสิ่งที่รู้ได้ด้วยปัญญาซึ่งต้องอาศัยปัญญาตั้งแต่ญาตปริญญาคือการรอบรู้ในลักษณะของสิ่งนั้นๆในกองแห่งรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์เป็นต้นค่ะและส่องไปให้ได้ว่าเมื่อเป็นทุกขสัจแล้วต้องกำหนดรู้อย่างไรเมื่อเข้าไปรู้ชัดในลักษณะที่ต้องกำหนดรู้ว่าเป็นสิ่งที่เกิดด้วยเหตุปัจจัยเหล่านี้ปัญญาที่เกิดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็จะทำลายอวิชชาคือความโง่เขลาเบาปัญญาที่ปกปิดความจริงไม่ให้รู้ว่าแท้จริงไม่ใช่สัตว์บุคคลอะไรเลยแต่เป็นรูปธรรมและนามธรรมที่ประกอบกันและเป็นรูปหลากหลายที่อาจจะบัญญัติชื่อต่างๆกันออกไปแต่ตั้งอยู่บนฐานรากของมหาภูตรูปเท่านั้นเองสิ่งเหล่านี้ละค่ะว่าเมื่อศึกษาไปเรื่อยๆทำความเข้าใจด้วยความนอบน้อมในคำสอนโดยเชื่อมั่นว่าการศึกษาและปฏิบัติพร้อมๆกันไปนั่นแหละจะเป็นปัจจัยที่จะหยั่งถึงความจริงทั้งที่เป็นสมมุติสัจจะเพื่อส่องไปถึงปรมัตถสัจจะ ที่เป็นวิเศษลักษณะและสามารถเข้าถึงสามัญลักษณะของสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ค่ะ ซึ่งเป็นการเข้าสู่สัมมาทิฏฐิและเข้าถึงการปฏิบัติในวิปัสสนาญาณระดับต่างๆจนที่สุดก็สามารถที่จะเข้าถึงศีลขันธ์สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์วิมุตติขันธ์และวิมุตติญาณทัศนขันธ์อันเป็นของพระอเสกขะได้ในที่สุดค่ะดังที่พระองค์ตรัสไว้ ในมหาโคปาลสูตรค่ะและเมื่อวานนั้นเราก็ได้ศึกษาในเรื่องของปฐวีที่เป็นภายในใช่ไหมคะว่าปฐวีเหล่านั้นได้แก่อะไรบ้างบัญญัติชื่อว่าผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกไปจนถึงที่สุดคือมันสมองซึ่งเป็นอุปาทินกะรูป ในอื่นใดที่เป็นของเฉพาะตนเป็นของแข็งแข็งเห็นไหมคะว่าพระองค์ใช้บัญญัติแต่ส่องมาถึงปรมัตถ์ซึ่งจะต้องเข้าไปทำความเข้าใจว่าลักษณะของสิ่งเหล่านี้ที่เรียกชื่อแตกต่างโดยบัญญัติที่สัตว์โลกคุ้นชินกันนั้นไม่ใช่สิ่งนั้นจริงแต่แท้จริงแล้วเป็นมหาภูตรูป ที่มีลักษณะเฉพาะเด่นคือธาตุดินอันเป็นลักษณะที่มีความเข้มแข็งหยาบหนักเป็นต้นนั้นเอง ซึ่งเมื่อค่อยๆเข้าใจถูกต้องความเป็นตัวตนที่เคยยึดว่าผมเป็นของเราเป็นอัตตาของเราใครจะมาแตะต้องไม่ได้ขนเล็บฟันหนังก็เช่นกันสิ่งเหล่านี้แท้ที่จริงก็คือมหาภูตรูปที่มีธาตุดินเป็นธาตุหลักเท่านั้นเองและอาศัยเหตุปัจจัยที่แตกต่างกันออกไปเมื่อเหตุปัจจัยเหล่านั้นดับไป รูปธาตุเหล่านั้นที่บัญญัติเรียกว่าผมขนเล็บไปจนถึงมันสมองนั้นก็ไม่มีอยู่อีกต่อไปแม้ในขณะที่กำลังหมุนไปของกระแสแห่งรูปเหล่านั้นก็ไม่ใช่สิ่งที่จะปรากฏชัดอยู่ได้นานเพราะมีอายุอยู่แค่ อะไรคะ17ขณะของจิตหรือ51อนุขณะของจิตนั้นเองซึ่งสั้นมากค่ะในรูปแต่ละรูปเหล่านั้นเพราะดีดนิ้วขึ้นระหว่างอัวแม่มือกับนิ้วชี้นี้เท่ากับแสนโกฏขณะของจิตแล้วคิดดูสิคะว่ารูปที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แค่49อนุขณะของจิตเพราะ จิตหนึ่งดวงมีเกิดตั้งแล้วก็ดับไป3อนุขณะย่อยคูณกับ17เป็น51ลบขณะที่เกิด1อนุขณะและขณะที่ดับอีก1อนุขณะ เหลืออีก49อนุขณะเป็นขณะแห่งการตั้งแห่งรูปเมื่อเราค่อยใส่ใจอย่างนี้ถึงแม้ไม่เห็นตามความเป็นจริงแต่รู้ได้ด้วยปัญญาเพราะเชื่อมั่นในพระปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากการที่เราเห็นของจริงที่เป็นผม จากที่มันสั้นแล้วมันค่อยยาวออก จากการที่มันเป็นสีดำค่อยเป็นสีขาว ค่อยเป็นสีขาวหมดทั้งศีรษะเหล่านี้ เราจะเห็นได้ชัดถึงความชรา และ ผมนั้นก็เป็นที่ตั้งของพยาธิหรือของโรคมากมายใช่ไหมคะ และเป็นที่ตั้งของกองทุกข์ที่ต้องดูแลเอาใจใส่ ต้องทานอาหารให้เหมาะสม ยิ่งถ้าใครมีตัณหากล้ากับผม ก็ต้องหาน้ำยาประเภทต่างๆทั้งสระทั้งนวด และต้องทานอาหารเพื่อให้เหมาะที่ผมเหล่านั้นจะดำรงอยู่ในสภาพที่ไม่เป็นลักษณะที่น่าเกลียด ซึ่งจริงๆแล้วผมนั้นเป็นสิ่งที่เป็นอสุภะ ยากนักค่ะ ที่ใครจะใส่ใจอย่างนี้ตามพระธรรมคำสอน ซึ่งหากใส่ใจถูกต้องถูกตรงอย่างนี้นะคะ อวิชชาทั้งหลายก็ถูกทำลายไปด้วยสัมมาทิฏฐิที่เข้าไปรู้ตามความเป็นจริงค่ะ และเมื่ออวิชชาค่อยๆสลายไป เพราะมีสัมมาทิฏฐิคือปัญญาเข้าไปรู้ตามความเป็นจริงบ่อยๆ เจ้าตัณหาและทิฏฐินั้นไม่เข้าไปยึดเกาะแล้ว เพราะไม่ชอบสิ่งที่ไม่งาม ไม่ชอบสิ่งที่ไม่เที่ยง สิ่งเหล่านั้นเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ซึ่งปัญญาก็เกิดที่เดียวกับที่จะเกิดมิจฉาทิฏฐิใช่ไหมคะ การใส่ปัญญาเข้าไป ความตั้งมั่นในพระสัทธรรมนั้นจะกำจัดอวิชชา ตัณหาและทิฏฐิให้ค่อยๆหมดไปค่ะ นี้คือทางเดียวที่เราจะทำได้ ก็ด้วยการศึกษาและน้อมปฏิบัติควบคู่กันไป ไม่ใช่รอจนเรียนจบ แล้วพอจบก็ไม่รู้จะเริ่มต้นคิดปฏิบัติตรงไหนอย่างไรคิดไม่ออกอีก เพราะข้อมูลของพระธรรมคำสอนนั้นก็มีมากมายหลากหลายเหลือเกิน ฉะนั้นเมื่อฟังแล้วก็น้อมคิดน้อมพิจารณาไปเรื่อยๆตามที่ได้ฟังตามที่ได้อ่านนั่นละค่ะ จึงจะเป็นการประพฤติปฏิบัติที่เป็นไปได้เพื่อความถึงที่สุดทุกข์ค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนา ในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ